อู้ควันใหญ่เลย <laughs> ควันควันควันใหญ่เลยเพื่อน
สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้า ทุกคนตื่นเช้ามาก็เนาะ น้ำแข็งเต็มหลังคาอยู่จ้ะขาวๆเนอะคือน้ำแข็งจ้ะ เมื่อคืนนี้ติดลบห้าทุกคน เช้านี้ยังไม่ดูเลยจ้ะว่าติดลบเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำแข็งก็ยังไม่ละลายจ้ะ มุมหน้าบ้านจ้ะตรงนี้เนาะ จอยไม่ค่อยเข้าออกทางหน้าบ้านจ้ะส่วนใหญ่จะเข้าออกทางหลังบ้านมากกว่าเนาะ นี่จ้ะมุมเล็กๆ แอบดูหลังบ้านชาวบ้านเขาทุกคน
จอยก็มาลีดจ้ะวันนี้ทุกคน คนเยอะเยอะบนรถเมล์เนี่ย จะเดินหาเดินเล่นสักหน่อย หาเดินเล่นหาดูเอคริสต์มาส market อะจ้ะทุกคน ตลาดผลไม้ในเมืองลีดก็มีเยอะแยะมากมายจ้ะทุกคน มีทับทิมอะโวคาโด ส้ม ทุกอย่างกระมังละหนึ่งปอนด์หนึ่งปอนด์ก็เท่ากับ สี่สิบสี่ บาท ตามแต่ค่าเงินขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคนนะ จอยก็ถ่ายแบบฉาบฉวยให้ดูจ้ะเพราะว่าอากาศหนาวหนาวเพื่อนๆเอ้ยนี่ส้มโอก็มี ไอ้แคนตาลูปแล้วก็สับปะรด สับปะรดในห้าสิบพีก็ประมาณ ยี่สิบ บาทอะจ้ะ ยี่สิบเอ็ด บาท ประมาณ ยี่สิบสอง บาทประมาณนี้เพื่อนๆ องุ่นจ้ะสามต่อหนึ่งปอนด์ อันนี้ก็ห้าต่อหนึ่งปอนด์จ้ะห้าแพ็คเท่ากับ สี่สิบสี่ บาทอย่างเงี้ยจ้ะ ตรงนี้ก็คืออินทผลัมแบบตากแห้งแล้วจ้ะ ส่วนข้างในก็ขายจิปาถะจ้ะทุกคนทั้งเสื้อ มันรวมทุกอย่างจ้ะทั้งอาหารของกินผักผลไม้ปลาเนื้อทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะด้านในอะเพื่อนๆ ด้านด้านในนี่จะขายทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ มีกระเจี๊ยบ มีมะเขือมะระจีนมะระขี้นก พริกนะ แล้วก็น้อยหน่า ระมุด แก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะจอยก็บรรยายไว้ก่อนเลยจ้ะทุกคน นะจ๊ะพุทราจีนก็มีนี่ แก้วมังกรทุกคนจอยสะอิงสะออนแต่น้อยหน่าน่ะแต่ว่าเขาขายเป็นโลมันแพงเพื่อนๆ ส่วนด้านนี้ก็ขายของทั่วไปวิกผม ยาสระผม แล้วก็ร้านทำเล็บอะไรประมาณนี้ร้านตัดผมอาจารย์นะก็เหมือน ตลาดทั่วไปนั่นแหละจ้ะทุกคน จอยก็ถ่ายให้ดูเพราะว่า หนาวหนาวคนเขาก็ไม่ยังไม่ค่อยมาเดินจ้ะสงสัยคนเขาจะไปเดิน Christmas market กันอยู่จ้ะ จอยก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเนาะมารอบไหนก็ถ่ายรอบนั้นนะจ้ะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อจอยเด้อจอยก็จะเดินถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายนี่ไปเรื่อยๆจ้ะอ้อมๆวกๆวนๆตามตอกซอกซอยในตลาดลีด market นี่แหละจ้ะเหนื่อยแล้วจะค่อยไปกินข้าวเพราะตอนนี้ร้านร้านอาหารไทยยังไม่เปิดจ้ะทุกคน ร้านเขาปิดตัวลงก็เยอะนะเพื่อนๆเนี่ย เมื่อก่อนนี้โอ้โหเปิดทุกร้าน ในรูปพลับเพื่อนๆ น่ากินมากมะละกงมะละกอ กล้วย สับปะรด มีเยอะแยะมากมาย ร้านขายเนื้อก็มีอยู่หลายร้านอะ จอยมาตรงนี้พอดีก็เลยเหวี่ยงกล้องถ่ายหน่อยจ้ะทุกคน ก็ขายเนื้อทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ เนื้อสัตว์ที่เราทานนะจ๊ะ มีทุกอย่างนั่นแหละ นะ เนื้อไก่ป่าก็มี ส่วนด้านล่างก็โซนอาหารจ้ะ ใครซื้ออาหารก็ไปนั่งทานอย่างเงี้ย โซนตรงนี้ก็โซนปลาจ้ะนะ เงียบจ้ะ สงสัยจะหนาวกันนะเพื่อนๆเขาเลยไม่ออกมาช้อปปิ้งกันสงสัยจะหนาวกันนั่นแหละ จอยก็จะแวะไปร้านไทยจ้า นี่พี่จอยทำงานอยู่ในนี้ ร้านนี้คือร้านข้าวแกงนะเพื่อนๆนะ วันนี้จอยก็จะมากิน เขาเรียกว่าข้าวยำไก่กรอบอะไรประมาณนี้ละเพื่อนนะจอยก็จำชื่อไม่ค่อยได้ แต่จอยอยากจะกินจ้ะที่แรกว่าจะกินพวกเย็นตาโฟหรือก๋วยเตี๋ยวทีเนี้ย มันไอ้นี่เพื่อนๆ นะมันกลัวแบบว่ากินแล้วมันกระเด็นไปทั่วจอยก็เลยเอาแบบง่ายๆ แล้วจอยก็สั่งไอ้หมูปิ้งด้วยจ้ะทุกคนเนาะพี่เขาบอกว่าหมูปิ้งนี่เริ่มเริ่มเมนูใหม่จ้ะเหมือนเมนู ใหม่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานอะไรประมาณนี้จอยก็เลยสั่งเหมือนกันจ้ะทุกคน ข้าวยำไก่กรอบก็เสร็จแล้วจ้ะเนี่ยยำไก่กรอบนั่นแหละทุกคนอร่อยดีอยู่จอยบอกว่าไม่ต้องเอาเผ็ดมากน้องน้องนิดกำลังเสียบไอ้นี่จะหมูปิ้งให้จอย เสียบหมูปิ้งย่างให้จอยจ้ะจอยสั่งพอดีพี่จอยแนะนำไงบอกว่าเมนูใหม่มาคือไอ้นี่จ้ะ หมูปิ้ง อันนี้เห็นไหมน่ากินไหมเพื่อนๆควันนะโหสุดยอดเลย จอยเป็นคนแรกเลยจะมานั่งกินเนี่ยเพื่อนๆ จอยไม่ชอบมากินตอนคนเยอะๆเพื่อนๆมันเกะกะถ่ายไม่สะดวก
อู้ควันใหญ่เลย <laughs> ควันควันควันใหญ่เลยเพื่อน นั่งกินกันได้ทีเนี้ย กินเสร็จก็จะพาเดินตะลอน อืม คนจะเยอะช่วงเที่ยงเหรอพี่ คนเยอะช่วงไหน
มันมาเรื่อยๆช่วงใกล้ๆเที่ยง
นักศึกษาใช่ไหม
คนเดินทั่วไปอ่ะ
เออ
ที่ช่วงนี้เขาเดินช้อปปิ้งกันเนาะ
อืม
เออ มันง่ายไงมันเดินกิน
อือฮึ อร่อยทุกคน นี่หมูปิ้งทุกคนร้อนๆเลย นี่หมูปิ้ง อร่อยพี่ ถึงเครื่องดี ถึงไอ้รากผักชีอ่ะ อืม อร่อย ไม่หวานมาก พอดีอ่ะ กินกับข้าวเหนียวกำลังแซ่บอ่ะ
ข้าวเหนียวสักหน่อย
อือหือ
ลืมมะคุณเลย
อืม อืม เกลี้ยงเลยจ้ะทุกคน สองจานเนี่ย ร้านนี้จอยเพิ่งกินจ้ะ ร้านข้าวแกงที่เมืองรีดจ้ะ สวยสวยดอกไม้ก็ สวยเนาะ กินเสร็จแล้วจอยก็จะพาทุกคนเดินจ้ะทีนี้เนาะ พาเดินชมตลาด Christmas market ที่เมืองลีดจ้ะเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จอยก็พาเพื่อนๆมาอยู่ในตลาดสดในเมืองลีดก่อน เดี๋ยวจอยก็จะพาทุกคนเดินจ้ะ เดินดูผลไม้รอบนอก ว่าตลาดข้างนอกมีผลไม้อะไรบ้าง เมื่อสักพักตอนมาใหม่ๆอ่ะเขายังตั้งแผงไม่เสร็จไงทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ลองเดินไปดูอีกสักรอบสิว่ามีผลไม้อะไรเหลือมั่ง โอ้หัวสวีท เนี่ยมะละกอเพื่อนๆแต่ว่าบางลูกมันขมไง อันนี้มันไม่มันคล้ายๆแก้วมังกรอ่ะเนาะ อืม อันนี้ก็ลูกสาลี่เพื่อนๆ สาลี่ของจีนอ่ะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศ เงียบเหงาอยู่นะทุกคน วันนี้เขาก็เลยขายแบบว่าโอ้โหขายแบบขายถูกมาก แต่จอยก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกจ้ะ มะเขือเผือกก็มี อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้จ้ะ จอยไม่รู้จัก แล้วก็พวกผักชีจ้ะ ส่วนนี้ก็พวกผลไม้นั่นแหละจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้กับผักอ่ะจะเยอะทุกคน ก็ใครอยากซื้ออะไรก็เลือกซื้อเลยจ้ะ หัวไชเท้าก็มี จอยไม่นึกอยากจะทานไงทุกคน จอยเลยไม่ซื้อ จอยก็เลยพาทุกคนออกมาดูอีกรอบเนาะ นั่นแหละจ้ะทุกคน จอยก็มารอรถกลับบ้านแล้วจ้ะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า บ๊ายบาย